สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงสุภูสุคนนะครับ แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งต่างประเทศและในประเทศนำนะครับมื้อนี้เอ่อโดมน้อยสิพาบ่เลาะเลาะเบิ่งเสื้อเด้อพี่น้องหลังจากที่โควิดเราบ่ได้ เราบ่ได้เอ่อ เฮ็ดการเฮ็ดงานนำหมอลำเราก็มาตัดเสื้อผ้า นะครับ ตัดเสื้อผ้าตัดชุดพี่น้อง นะครับ เอ่อ ก็ยังดีพี่น้องที่มีงานเฮ็ด ที่มีงานตัดเสื้อตัดผ้า ถึงสิรายได้บ่หลาย แต่ว่าก็มีงานเฮ็ด นะครับ ต้องขอบคุณ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่นช่วยอุดหนุนช่วยเพิ่นที่เพิ่นช่วยแนะนำแนะนำนะครับช่วยอุดหนุน นะครับ ให้โดมน้อยสิพาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเอี่ยมเด้อพี่น้อง เอี่ยม นะครับ เอี่ยมใส่เฮ็ดกับข้าวใส่ครัว นะครับ ใส่ครัวใส่หยังจั่งซี้พี่น้อง นะครับ เป็นเอี่ยม เอี่ยมพี่น้องหลายอันนะครับ มื้อนี้สิเตรียมส่งลูกค้านะครับ สิแพ็กของส่งลูกค้า นะครับ ช่วงบ่ายๆฝนก็ตกเด้อพี่น้องนี่ครับ นะครับ เอี่ยมเราก็ทำ เอี่ยมแบบสวยงามเราก็เฮ็ดคือกันนะครับพี่น้อง นี่ เป็นเสื้อของลูกค้านะครับ เป็นเสื้อ ผู้ไทย สีขาว อันนี้เป็นเสื้อคลุมครับ เป็นเสื้อคลุมนะครับ เป็นเสื้อคลุมของผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ครับพี่น้อง เป็นลาย เอ่อ ผู้ไทยครับ สีกรมครับ สีกรม นะครับพี่น้อง ใส่ดีพี่น้อง นะครับ เป็นสี กรม นะครับ นี่เลย อันนี้ก็สิเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ แจ็คเก็ตพี่น้อง เพิ่นจองแล้วนะครับ ตัวนี้จองแล้วเดี๋ยวตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเสื้อลายครับ เสื้อลายของคุณยาย นะครับ นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ นี่ เสื้อผู้ไทยเด้อพี่น้อง สีดำ แหงนได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สีดำครับ อันนี้สีกรม เป็นเสื้อคลุมนะครับ นี่นำพี่น้อง นี่ สีกรมนะครับเราก็สิไปส่ง ส่งลูกค้าพี่น้อง อันนี้สีดำ นะครับ สีดำ อันนี้ก็มีพี่น้อง เสื้อลิกกิ๊กเพิ่นว่า เสื้อสีดำของผู้หญิงพี่น้อง ตาฮักตาฮักสีดำนะครับ พี่สาวตัวเล็กๆกทมพี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยวสิได้ส่ง สิได้แพ็คของสิไปส่งเพิ่นมื้อนี้นะครับ เพิ่นสิด่าแล้ว อันนี้ส่งเมืองนอกครับ ชุดผู้ไทย ชุดผู้ไทยเพิ่นว่าอยากได้เพิ่นว่างามนะครับ โดมน้อยก็เฮ็ดให้ นี่แหละพี่น้องตัดเย็บเองครับ เราบ่ได้ เราบ่ได้เรียนพี่น้อง แต่ว่าอาศัยฝึกนะครับ อาศัยฝึกแล้วก็อาศัยประสบการณ์ อาศัยหลายๆอย่างนะครับ วันนี้นำ นี่พี่น้องผ้าถุงก็มีเด้อครับ ผ้าถุงสีดำ ตัวนี้จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อคลุม เสื้อคลุมลายผู้ไทยเด้อพี่น้อง มีกระเป๋าด้วย เสื้อคลุมลายผู้ไทย สีฟ้านะครับ สีฟ้าพี่น้อง เสื้อคลุมผู้ไทย ออกสีส้มๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นำ ตัวนี้เป็นเสื้อของลูกค้านะครับ เราสิส่ง ส่งลูกค้ามื้อนี้นะครับ เป็นไซส์ เอ่อ L นะพี่น้องนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าถุงด้วยพี่น้อง ผ้าถุงสำเร็จนะครับ ก็สวยงามคือกัน อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมครับ เสื้อคลุมด้วยพี่น้องนะครับ ตัวนี้คือ อ่า บริเวณบ้านครับ บริเวณที่ทำงานของโดมน้อยนะครับ บริเวณที่ทำงานของโดมน้อยจะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง หกหกนะครับ <laughs> พี่น้องสิหกในจักหน่อยนะครับ นี่คือ เอ่อ กำลังใจและต้องขอบคุณแฟนคลับ แฟนเพลง ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณที่เพิ่นอุดหนุนเรานะครับ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ช่วย อ่า สนับสนุนเราในด้านตัดผ้านะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ให้วิชาเรามาพร้อมนะครับ นี่เลย อยู่บ้านกินข้าวหลายเด้อพี่น้องอ้วนนะครับ เป็นเอี่ยมนะพี่น้อง เป็นเอี่ยม สวยงามนะครับ สวยงามครับพี่น้อง เป็นเอี่ยมนะครับ นี่คือที่ทำงานของโดมน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นจักรโพงนะครับ จักรโพง จักรหยิบอยู่นำกันพี่น้อง มื้อนี้จักรโพงตัวนี้ครับ นี่จักรหยิบ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์การทำงานนะครับ อุปกรณ์ทำงาน นี่เป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่จะเป็นสายเตารีดนะครับ นี่ สายเตารีด สายเตารีดที่เฮาอันนั้นพี่น้องนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นที่ทำงานของโดมน้อยนะครับ อาจสิรกนิดจักหน่อยพี่น้องนะครับ รกคักพี่น้อง โต๊ะวางผ้าวางหยังกะครับ นี่แหละพี่น้อง เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ นี่ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ สั่งเสื้อผ้านะครับ เสื้อผู้ไทย เสื้อคลุม ผู้หญิงผู้ชายนะครับ สั่งผ่าน เฟซบุ๊ก โดมน้อย หน้ามนคนตาหวานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฟซบุ๊ก สั่งเสื้อผ้านะครับ อ่า หรือว่าสิติดต่อทาง อ่า ช่อง YouTube ก็ได้พี่น้อง โดมน้อยผ้าไทยนะครับ แต่ฟังเฟซสิสำบายกว่าพี่น้อง เบส เฟซเนาะ เฟซมันก็สิโอเคกว่า มันสิ มันสิ มันสิสั่งง่ายก็โอเคกว่าพี่น้องนะครับ ยามใดสิได้ออกสิได้ลำพี่น้องนะครับ ก็สู้ไปครับพี่น้อง สู้ไปถือว่า ถือว่าความโชคดีของเราก็คือ เรายังมีอาชีพตัดผ้า อาจสิรายได้บ่หลาย แต่ว่ามันก็โอเค พอได้อยู่นำบ้านเรา อยู่นำพ่อนำแม่ เฮ็ดกับข้าวให้แม่ ให้น้องได้กิน ก็มีความสุขนะพี่น้อง แล้วก็รายได้ถึงมันสิบ่ได้หลายพี่น้อง แต่ว่าโดมน้อยบอกได้เลยว่าบ่ตายญ้อนตัดผ้านะครับ บ่ตายญ้อนตัดผ้า เพราะว่ามันได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ได้ใช้หลายหลายอย่าง ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่างวดรถ ค่านั้นค่านี้ ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง ใช้เงินครับ เราต้องใช้เงิน บางเทื่อก็ท้อเดะพี่น้อง ท้อเพราะว่าเรา เรามัน มันจนมันทุกข์เนาะ รายได้รายหยังมันก็ งานหมอลำคันบ่มีเราก็บ่ได้ไป ก็อยากออกงานร้องงานลำ ฟ้ายามใดก็สิเปิดพี่น้อง ยามใดฟ้าสิเปิด เราสิได้ไป สิได้ไปร้องไปรำ มีเงินมีทอง คันแม่นบ่โควิดพี่น้องเอ้ย สาวน้อยคิวงานหาบเงินเอา ลูกน้องหัวหน้ารวยเละนะครับ มาโควิดก่อน เฮ็ดจั่งใดได้พี่น้องสู้ไปตาม เราสู้ไป สู้ไปนำกัน สู้ไปเป็นกำลังใจให้กัน เรา เรา เว้าจั่งใดล่ะมันต้องให้กำลังใจกันเนาะ บางเทื่อมันท้อ บางเทื่อบ่อยากเฮ็ดหยังเลย แต่ว่าก็มีกำลังใจดีดีจากพี่จากน้อง จากเอื้อยจากชาย จากเพื่อนฝูง จากญาติมิตร กัลยาณมิตรที่ดีนะครับ มันก็ช่วยให้เราเฮ็ดงานเฮ็ดการได้ อีกอย่างหนึ่งคือแรงใจ แรงสู้นี่ก็คือครอบครัวเราเด้พี่น้อง แม่ น้อง คันเราบ่เฮ็ด คันเรานอน เราขี้คร้าน แม่น้องเราสิกินหยัง บางเทื่อข้าวสารก็หมดเดะพี่น้อง ข้าวสารเราก็หมด อันนี้คือบ่ มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสารเราก็หมด เฮ็ดจั่งใดน้อสิมีเงินซื้อข้าวสาร แต่ว่าด้วยความโชคดี ก็มีลูกค้ามาสั่งออเดอร์ สั่งเสื้อสั่งผ้า เราก็ได้มีเงินหมุน ตรงนั้นเพื่อซื้อกับข้าว ซื้อน้ำ ซื้อกับข้าว ซื้อข้าวสารมาไว้ท่าให้แม่มา มาไว้ท่าให้นึ่งนะครับพี่น้อง และทีนี้เรายังมีลูกน้องอีกห้าหกตัวพี่น้อง ลูกน้องนี่คือหมาพี่น้อง ถิ้มบ่ได้นะครับ มีอยู่มีกินก็แบ่งปันกันไป แบ่งให้หมากินนำ คนกินหมากินนำ ห่าลางเทื่อก็ได้ แต่ว่าขาดบ่ได้โดมน้อย ปลาทูกับแจ่วบองพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยนะครับ กิน กินตลอด กินเข้าไป กินสู้ไปนะครับ ถือว่า ถือว่าโชคดีหลายๆนะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณ ขอบคุณบอสโจ ขอบคุณซ้อนุช ขอบคุณบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ให้เรา ทำให้เราเข้มแข็ง ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้เราได้มีอยู่มีกิน ได้มีอาชีพติดตัวนะครับ แต่ก็บ่ลืมบุญคุณ ผู้ใดที่มีบุญคุณเราก็ลืมยกยอใส่หัวไว้นะครับ ทุกคนต้องให้กำลังใจกันไป เราให้กำลังใจกันไปนะครับ อุดหนุนกันไปพี่น้อง ห้าบาท สิบบาท พอได้อยู่ ซื้ออยู่ซื้อกินนะครับ เราขายบ่แพงพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงเศรษฐกิจบ่ดี เราขายแพงเราก็บ่ได้ขาย เราก็ขายเอาพอผ้า พอต้นทุนเราไปได้มาได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เพิ่นช่วย ที่เพิ่นช่วยสนับสนุน ช่วยเชียร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับ โดม อ่า โดมน้อยต้องขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลง ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะครับ โดมน้อยสิสู้ต่อไป บ่ยอมแพ้พี่น้อง ถึงไหนถึงกันนะครับ จนกว่าฟ้าสิเปิด จนกว่าฟ้าสิเปิด เราสิได้เล่นคอนเสิร์ต เล่นหมอลำนะครับ ยังรักยังแพง คิดฮอด อ่า ครูฝึก คิดฮอดซุผู้ซุคน คิดฮอดแฟนคลับแฟนเพลง คิดฮอดพี่ฮอดน้องซุผู้ซุคนนะครับ คลิปหน้าเอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ